สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับ ผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับเข้ามาสู่ในเรื่องของตัวยานะครับ เมื่อวานนี้เราได้มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แนะนำตัวผมไปแล้วนะครับ ว่าผมเป็นใครมาจากไหนนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ที่มาเริ่มทำในส่วนของการให้ความรู้นะครับ ผ่าน ทางช่องทางทางเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ กลับมาเรื่องของเราในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องตัวยานะครับ แต่จะเกี่ยวอย่างไรนะครับ และท่านเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ลองติดตามชมดูแล้วกันนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดนะครับก็คือ เวลาท่านไป ดูยาต่างๆเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ารายละเอียดอยู่บนฉลากของยานะครับ แล้วก็ท่านมีความสับสนกันในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมันจะมีรูปของสูตรสารเคมีต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายให้เห็นภาพนะครับ ว่าไอ้สูตรหรือสารเคมีทางการเกษตรเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ท่านได้ เข้าใจนะครับ ทั้งนี้มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอะไร มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับการที่ท่านจะต้องผสมมันนะครับ โดยใช้สารเคมีหลายๆตัวผสมมันนะครับ ท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าอันไหนจะเป็นระดับก่อนหลัง ซึ่ง ลำดับก่อนหลังเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าโดยละเอียดนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะให้เห็นนะครับว่าไอ้สูตรต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ บางคนบอกเป็น ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู จี อี ซี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เวลาท่านไปซื้อยาใช่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ เวลาท่านไปซื้อยาก็จะมีชื่อการค้า ชื่อสามัญใช่ไหมครับ มีเลขทะเบียนถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวสารต่างๆ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของยาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปอย่างเงี้ย รูป อี ซี เห็นไหมฮะ หรือบางครั้งท่านก็จะไปเจอรูปแบบนี้นะครับ อ่า ดับเบิลยู จี นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้พวกนี้มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย F เอฟ เอ โอ เนี่ยนะครับ หรือ Food and Agriculture Organization เนี่ยนะครับ เขามีการแบ่งนะครับ รูปแบบของสารเคมีนะครับ โดยที่ใช้หลักการนะครับ ในรูปแบบของคุณสมบัติทางฟิสิกส์หนึ่งนะครับ แล้วก็ลักษณะของการนำไปใช้อีกนะครับ เป็นสองอย่างนี้นะครับ เพื่อมากำหนดใน รูปแบบของสารเคมีนะครับ เพื่อระบุไว้นะครับ เพื่อจะได้เอาไปใช้ได้นะครับปกติตอนนี้เขาแบ่งออกมาประมาณ ห้า กลุ่มนะครับ ห้า กลุ่มนี้ก็คือจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นสารชนิดเข้มข้นนะครับ ที่ต้องไปผสมน้ำก่อนแล้วก็เอาไปใช้นะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วก็กลุ่มที่เป็นเคมีทางการเกษตรของเราก็ส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่กลุ่มนี้แหละนะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็คือเป็นพวกสารชนิดเข้มข้นที่จะต้องไป ใช้สารอินทรีย์ในการทำละลายนะครับกลุ่มนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับในใน ของเคมีเกษตรเราแต่มีบ้างนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องไปเจือจางอะไรเลยนะครับก็คือลงไปในแปลงได้เลยแบบนี้นะครับก็มีอยู่บ้างนะครับและกลุ่มที่สี่ก็คือเอาไปพวกคลุกเมล็ดนะครับท่านจะเห็นพวกยาเชื้อราหรือยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยที่ไปคลุกเมล็ดโดยตรงแบบนั้นก็มีนะครับแล้วก็อันที่ห้าก็คือเป็นพวกที่ใช้เฉพาะทางนะครับก็คืออย่างเช่นพวกเหยื่อพิษต่างๆเป็นแก๊สเป็นอะไรพวกนี้นะครับไปวางแล้วก็ ออกมาเป็นแก๊สทำให้ให้เกิดสารพิษแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ห้ากลุ่ม นะครับคราวนี้กลับมาตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเห็นไหมฮะว่ามันมีความแตกต่างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับอันนี้คือ ดับเบิลยู จี นะครับดูแบบนี้นะครับอ่าอันนี้มันเป็นเม็ดนะครับผมจะเริ่มอธิบายให้เห็นว่า ตรงนี้มันจะมีระดับ ความเข้มข้นหรือลักษณะทางกายกายภาพนะครับที่มัน แตกต่างกันเนี่ยมันคือ ดับเบิลยู จี เนี่ยมันเป็นเม็ดนะครับแต่มันมันจะละลายน้ำได้ดีนะครับก็ต้องเอาไปละลายน้ำนะครับส่วนแบบนี้เป็น ดับเบิลยู พี นะครับก็คือเป็นผงที่จะไปละลายน้ำอีกทีก็จะเกิดสารแขวนลอยนะครับ ตัวนี้บ้างตัวนี้มันก็จะเป็น เอส พี นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะเป็นสารเป็นผงที่ต้องไปละลายน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็ไล่มาตรงนี้ต่อนะครับ รูป อี ซี ที่ผมให้ดูนี่คือรูปน้ำมันนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปตอนนี้จะนิยมมากคือรูป เอส ซี นะครับ เอส ซี ก็คือรูปครีมนะครับที่ที่ท่านเรียกเรียกกันนะครับมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นลักษณะ อของ อิมัลชันที่มันเข้มข้นนะครับแล้วก็มันจะ ไม่ตกตะกอนนะครับเมื่อเวลาละลายน้ำใช้ได้นะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นสารละลายที่เข้มข้นเหมือนกันเป็น เอส แอล สมัยก่อนเนี่ยรูป เอส แอล เนี่ยจะเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับรูป เอส แอล จะเยอะมากแต่ก่อนมันก็เป็นสารละลายที่เข้มข้นนั่นเองก็คือเป็นของเหลวเข้มข้นนะครับอีกตัวนึงอาจจะเป็นยาจับใบตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีในส่วนของการผสมไอ้ที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดตรงนี้นะครับกองนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นรูปที่เห็นกันบ่อยๆนะครับที่ใช้กันในการผสมในถังยานะครับต่อไปจะเป็นรูปที่เริ่มเห็นบ้างแต่อาจจะไม่บ่อยนะครับอย่างที่ผมบอกเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู เอส นะครับ ตัวนี้ก็คือยาที่เอาไว้คลุกเมล็ดนั่นเองนะครับพวกนี้ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมันจะต้องอมีน้ำสักนิดนึงเขาพอให้มัน คลุกให้กับเมล็ดได้ต้องใช้น้ำนิดนึงช่วยมันนะครับแต่จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับสมัยใหม่นะครับยาคลุกเมล็ดสมัยใหม่มันจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น ดี เอส เนี่ยนะครับพวกนี้มันเป็นเป็น dry seed เลยก็คือพูดง่ายเม็ดแห้งๆก็คลุกเข้าไปได้เลยนะครับพวกนี้สามารถใช้ได้โดยตรงมาต่อรูปเม็ดอีกสักนิดนึงนะครับรูปนี้ส่วนใหญ่จะเห็นพวกยากันปลวกกันมดอะไรพวกนี้จะเป็นรูปอ่าเขาเรียกรูป จี อาร์ นะครับกานัวก็คือเป็นรูปที่เป็นเม็ดเลยใส่ลงไปในดินเลยนะครับมันก็จะไป ลงไปทำงานได้โดยตรงไม่ต้องไปผสมน้ำไม่ต้องอะไรนะครับสามารถ ใส่ลงไปในดินโดยตรงนะครับตัวต่อมาตัวนี้นะครับเป็น พี ดับเบิลยู ตัวนี้เป็นเหยื่อพิษนะครับในการที่ใช้ เขาเรียกว่าไล่หนูมันก็จะมีน้ำนิดนึงก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแก๊สออกมานะครับทำให้ เป็นเหยื่อพิษกับหนูได้นะครับไล่มาตัวนิดนึงคือขยับขึ้นมาในรูปที่เราเริ่มเห็นนะครับแล้วก็ใช้ผสม แบบในกลุ่มแรกที่ผมอธิบายนะครับ พวกนี้จะแตกต่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับเป็น อี ดับเบิลยู นะครับก็เป็น กลุ่ม emulsion เหมือนกันนะครับแต่ก็ยกระดับขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับบางคนอาจจะว่ามันมันไม่ร้อนนะครับนะครับมันอาจจะกลายเป็นยาเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือรูปตัวนี้ก็เป็น โอ ดี นะครับรูปนี้ก็มีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มออยที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มใหม่ๆนะครับหรือแบบนี้ท่านจะเห็นนะครับอีกอันหนึ่งก็คล้ายๆยกระดับจาก อี ซี ขึ้นมาก็คือเป็นรูป เขาเรียก เอ็ม อี นะครับพวกนี้จะเป็น Micro Emulsion นะครับหรืออีกอันนึงนะครับเมื่อกี้ข้ามไปนะครับโทษทีตัวนี้เป็นรูป จี บี ก็นี้ก็เป็นกลุ่มเหยื่อพิษเหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มเหยื่อพิษเหมือนกันเป็นเป็นลักษณะเป็นเกล็ดเป็นเม็ดนะครับอ่าให้เห็นภาพแล้วนะครับว่าอันนี้รูปของสารเคมีมันแตกต่างกันนะครับซึ่งมันมี ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพและลักษณะการนำไปใช้นั่นเองที่มันแตกต่างกันคราวนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอธิบายว่าแล้วเวลาเราผสมยาหลายๆตัวลงถังเนี่ยเนื่องจากรูปมันแตกต่างกันเนี่ยนะครับจะทำยังไงเพื่อให้การผสมนั้นน่ะ มันไม่เกิดปฏิกิริยาหรือมันไปทำให้เกิดการตกตะกอนหรือทำให้สารเสื่อมสภาพนะครับ ก็จะอธิบายในเรื่องลำดับของการใช้ของสาร ในรูปที่แตกต่างกันลงในถังเดียวกันนะครับเพื่อให้ ท่านได้ใช้ประโยชน์จริงๆและคราวนี้นะครับแต่เนี้ยคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายก่อนว่ารูปมันแตกต่างกันและสัญลักษณ์แต่ละตัวเนี่ยมันย่อมาจากอะไรแล้ว การไปใช้ควรจะ ทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้กันในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่ยังสงสัยตรงนี้นะครับหรือไปเจออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็สอบถามเข้ามาที่ผมได้นะครับผมก็จะอธิบายให้นะครับ ส่วนท่านใดที่ สนใจสินค้าหรือมีข้อสงสัยในการปลูกพืชอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวในคลิปนี้นะครับก็ปรึกษา inbox เข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับผมก็จะมีเวลาก็จะตอบคำถามให้นะครับหรือท่านใดที่ต้องการสินค้าต้องการให้ผมส่งให้ทางออนไลน์นะครับก็เรามีบริการตรงนี้อยู่นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ภายใต้รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเวลาหมดหมดเวลาชอบถูกใจใช่กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ